ครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรามาต่อในเรื่องของ Introduction JavaScript นะ เราจบในเรื่อง ของการสร้างฟังก์ชันนะครับ จากวิดีโอก่อน ต่อไปเรื่องต่อไปเราก็จะคุยถึงเรื่อง Earth Engine Object นะ ซึ่งโค้ดก็เอามาจาก Tutorial นะครับใน developer.google.com นะครับ เรื่อง string นะครับ 4.1 เนี่ยเรายังอยู่ในไฟล์ นะครับของ intro JavaScript เนี่ยนะครับ 4.1 เนี่ยกำหนด string แล้วใส่ไปใน Earth Engine Container นะ นั่นก็คือเรากำหนดข้อความขึ้นมาแล้วเราเอาข้อความนั้นนะครับไปใส่ในฟังก์ชันที่ Earth Engine มีไว้ให้เรานะครับ ประกาศตัวแปรก่อนนะ อันนี้ก็เป็น string ของเรานะครับ หลังจากนั้นเรา จะเรียกใช้ ฟังก์ชันนะครับที่เขามีให้เรา เราก็ นี่นะครับ จากนั้นก็ print ตัว ee string เนี่ยออกมานะครับ Google ก็จะทำการประมวลผล ให้เรานะครับในระบบคลาวด์ของเขา ee แล้วก็ string ก็อย่าลืม semicolon นะครับ เห็นไหมครับ computing เนี่ยเห็นไหมมันก็คือมันส่งไปที่ Google นะครับ โอเค ถึง ตรงนี้ละเรา มาอันที่สองก็คือเรากำหนดไปเลยนะครับ กำหนด string ไปเลยพร้อมกับเรียกใช้ไอตัว ฟังก์ชันนะครับ string แล้วก็ this is on the server ครับ แล้วก็ถ้าเราพิมพ์อย่างนี้ ครับแล้วเราก็ print ไอตัวแปรที่เราประกาศไปนะครับ ว่าข้อความในเซิร์ฟเวอร์คือไอตัว server string นี่แหละที่เราประกาศไป เราก็ดูนะครับตรงนี้มันจะ เป็นยังไง จาก compute นะฮะ โอเคก็เอาไอ้ตัวนี้เลยคือเราใส่ argument ตัวนี้เข้าไปนะครับในตัวฟังก์ชันตัวนี้เลย โอเคเมื่อเราจบเรื่อง string แล้วนะครับเรามาดูต่อในเรื่อง number นะครับ นี่ก็คืออยู่ในเซิร์ฟเวอร์เหมือนกันนะครับ เวลามันประมวลผลเป็น ee number นะครับ ee number เช่น math e ตัวนี้ เราก็ print นะครับ e เท่ากับเท่าไหร่ ค่า e เท่ากับเท่าไหร่ E number ก็คือไอ้ server number ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ลองรันหน่อยสิ ค่า e ก็เท่ากับ 2.71828 แล้วก็เยอะเลยนะครับ โอเคเราใช้ method นะครับ method ในการเรียกค่าคงที่ในเซิร์ฟเวอร์ครับ method ในการเรียกค่าคงที่ในเซิร์ฟเวอร์ โอเคไอ้ ee.string กับ ee.number เนี่ยนะฮะใน นี้เขาเรียกว่าเป็น method ชนิด constructor นะครับที่เราจะต้องใส่ค่าพารามิเตอร์เข้าไป ให้ใช้ไอ้ Earth Engine Method เนี่ยกับตัว Earth Engine Object ที่สร้างขึ้นมานะครับโดยเราสามารถที่จะ ทำได้ดังต่อไปนี้นะครับ log e server number แล้วก็ log ก็คือ server number ตัวนี้นะครับ เรามาใส่ log อย่างนี้ ได้ แล้วก็ print มาดูนะครับว่า log e เท่ากับเท่าไหร่ ใส่ตัว log e parameter server number อันนี้ตัว ต้องเป็นตัวเล็ก โอเค นะครับ เราจบเรื่อง number แต่ละสาธิตวิธีนะครับการเรียกใช้ object ใน Earth Engine นะครับต่อไปเราจะดูว่า list ที่อยู่ใน Earth Engine เนี่ย EE เนี่ยมันสร้างได้ยังไงนะครับการสร้าง list ก็แบบต่อไปนี้จะเป็นการสร้างแบบ hardware นี่ก็คือพิมพ์ใส่เข้าไปเลยในการสร้าง list ตัวเลขนะครับ สร้างยังไงนะครับ ก็ bracket นะครับ สมมติ1 2ถึง5นะครับ5เนี่ยนะ อย่างนี้ นะครับ อันนี้คือการสร้าง list อย่าง hard way นะครับแต่ถ้าเราจะต้องการที่จะสร้าง list แบบ เขาเรียก easy way นะครับอันนี้จะเรียกใช้ ไอตัว sequence นะครับในการสร้าง list ขึ้นมานะครับ เรียกว่า sequence sequence นี่เป็นแปลว่าลำดับนะครับ ee.list แล้วก็ sequence 1ถึง5นะ ตอนนี้เราลองปริ้นมาหน่อยสิว่าไอ้ list เนี่ยมันให้ ค่ายังไงบ้างนะครับ ก็อย่าลืม semicolon นะครับโอเคปริ้นมา list computing ก็จะเป็น 1 2 3 4 5 อันนี้คือ easy way นะครับ <coughs> เป็น S easy way C way อันนี้ hard way นะ hard way นี่ก็ พิมพ์เข้าไปเลยนะ ถ้ามีถึง 1,000 เนี่ยก็คงจะลำบากนะครับ จะใช้วิธีใช้ sequence อย่างนี้จะดีกว่า นะ อันนี้เขาบอกว่าหากจะนำค่าออกจาก list ที่อยู่ใน EE นะครับต้องใช้ method เช่นกัน method นั้นก็คือคำว่า get นะครับใช้ method ที่ชื่อ get เพื่อดึงค่าออกมาจาก list ที่เราสร้างนี้จาก list นี้นะครับที่สร้างนี้ เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าเราจะดึงค่า ออกมาทำไง เราประกาศมาก่อนค่าที่ดึงจะถูกเก็บไว้ในตัวแปรที่เราประกาศตัวนี้นะครับ โดยดึงค่าอะไร ดึงค่า sequence นะครับ sequence เท่ากับ get เขาบอก get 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 2 ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็น index ของ list นั่นเองนะครับ ก็คือตำแหน่ง แต่มันต้องเป็น base 0 นะครับ base 0 ก็คือเริ่มจาก 0 นั่นเองนะครับ ทีนี้เราได้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ รันตรงนี้นะครับ index 2 ก็คือตำแหน่งที่ 3 0 1 2 ก็คือ 3 ดึงมานะ 0 1 2 0 1 2ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งที่ 2 ทีนี้โอเคเราใช้ get นะครับ เราใช้ get ถ้าจะเอา 5 ออกมา ก็คือตำแหน่งที่4นะครับตำแหน่งที่ 4 ตำแหน่งที่ 4 ก็จะได้ตัว 5 ออกมานะครับ โอเค ทีนี้ เรา พูดถึง list ไปละนะครับแล้วเราลองมาดู dictionary กันนะครับ dictionary การสร้าง dictionary ใน Earth Engine หรือ GoogleEarthEngine เนี่ยนะเราต้องใช้ ee.dictionary นะครับ dictionary โอเค ee.dictionary ถ้าเป็นสีม่วงก็แสดงว่าผ่าน แล้ววงเล็บปีกกาเปิดนะครับ เอาอย่างนี้ อันนี้ค่อนข้างที่จะ ใช้บ่อยนะครับ dictionary e map <coughs> e ก็ e เล็กนะครับ ก็จะเป็น ตัว key นะตัว key e แล้วก็ pi โอเค map จะเป็น dot pi pi แล้วก็ โอเค แล้วก็ phi มีค่าเท่ากับ 1 บวก math แล้วก็ square root 5 ตัวนี้แล้วก็หาร 2 อีกที นี่ <coughs> เป็นการแสดงว่าการใช้ dictionary นะครับใช้ dictionary ทีนี้การจะ get ค่า จาก dictionary ทำยังไง print ค่า dictionary มา get ค่า e นะครับ บอกว่าเป็น Euler ค่า e คือ Euler เป็นเอามาจากไหน เอามาจาก dictionary ที่เรา define ข้างบนนะครับกำหนดไว้ข้างบน get อะไร get ตัว นี้นะครับ ตัว key ของมัน แล้วก็ปิดอย่างนี้ Print not define นี่พิมพ์ผิด Compute นะครับ computing object เนี่ยกับตัว e เท่ากับ 2 ตัวนี้ แล้วทีนี้ตัว pi ล่ะ pi เท่ากับเท่าไหร่ นะครับ เราก็เรียกใช้ dictionary โดยเรียกใช้ตัว key ชื่อ pi ออกมานะครับ get อะไร get pi ปิด pi ก็กำลังคำนวณนะครับ โอเค ก็จะได้ตัวนี้ ตัวนี้ก็ get เหมือนกันนะครับ ก็ ง่ายเลย copy เลย get free มัน นี่ได้ตัวนี้ออกมานะครับ นี่คือเป็นการคำนวณที่อยู่ด้านใน โอเค หรือว่าเราจะ get key มาหมดเลยก็ได้นะครับ Get key นี้ dictionary key keys ทั้งหมดนะครับ โอเค พิมพ์สิ พิมพ์ key ทั้งหมดออกมา นี่คือ get key ของมันทั้งหมดนะ get key ของมันทั้งหมด โอเคครับ ในส่วนของ ส่วนนี้ของ เราก็มาถึงจนถึง dictionary นะครับ ต่อไปเราก็จะ ต่อในเรื่องของวันที่นะครับ ว่าเขา ทำยังไงวันที่นี่ตัวสำคัญเลยนะครับ เดี๋ยวรอต่อกันในคลิปหน้านะครับ